ครับผมก็สวัสดีของวันศุกร์ครับผมก็มาดูชมแบบนี้กันครับผมเป็นดอกไม้ที่ธรรมดา <coughs> ธรรมดานะครับผมแต่ว่าไม้ชุดนี้ก็ มี มีคุณป้าครับผมทักมาว่าเลี้ยงแบบนี้ให้โตๆให้หน่อยแบบดอกธรรมดาธรรมดาแบบนี้ แต่ก็ตอนนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนดิน เมื่อวานตอนเย็นนะก็ ดอกก็จะ อาจจะธรรมดานะแต่ว่าไม้เหล่านี้เวลาโตขึ้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเวลาเป็นไม้ที่ต้นใหญ่ต้นความสวยๆจะมีความสวยที่สง่าเพราะเป็นไม้เพาะเมล็ด ก็เป็นไม้ อันนี้ไม่ได้เขี่ยเกสรนะครับผมไม้เหล่านี้เป็นไม้เกิดเองตามธรรมชาติเพราะว่าเป็นไม้ที่ ที่เมล็ด ติดฝักเองนะแล้วก็เอามาเพาะไม่ได้เขี่ยเกสรนะ แต่ก็บางต้นก็มีมีเจ้าของแล้วนะครับผมอย่างต้นนี้ก็มีเจ้าของแล้วต้นนี้หวานๆเลย ต้นนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ก็ที่ทักเข้ามาจองไว้ที่ที่ผมส่งให้ดูทางไลน์นะครับผมก็ ตัวนี้ก็มีท่านหนึ่งบอกว่าเลี้ยงให้โตให้หน่อย ก็รอวันโตปีหน้า อีกหลายเดือนเลย แล้วก็มีชุดนี้นะครับผมที่ให้คุณป้าดูนะให้คุณป้าดูรายละเอียดด้วย คือคุณป้า สั่งไม้ไว้แล้ว แต่ว่าถ้าไปด้วยกันนะคุณป้าจะเป็นไม้แบบนี้นะ อันนี้ก็เลือกที่ที่หัวที่สมบูรณ์ที่พอพอให้น้ำได้หน่อยอันนี้ก็กิ่งเยอะนะเป็นความที่ที่ดูสวยอยู่นะ คือไม้แบบนี้จะอยู่ที่สี่ต้นร้อยบาทนะสี่ต้นร้อยบาทแต่ว่าค่าส่ง ถ้าไปกับไม้ที่สั่งเอาไว้ก็อย่างคุณป้า ที่สั่งไว้แล้วก็ อันนี้ไปด้วยกันคือหนึ่งร้อยบาทสี่ต้น แต่ว่าหากหากเป็นเจ้าใหม่อย่างนี้นะเจ้าใหม่ก็ต้อง ต้องให้ผมอีก มันจะดูแพงนะก็ให้ผมอีกแปดสิบบาทก็แล้วกัน ก็ใช้กล่องยาวกล่องยาวค่าส่งจะดูสูงหน่อยก็ ก็จะตกไปอยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทนะมาหมายถึงว่าเจ้าใหม่นะถ้าแบบแบบนี้นะ ก็มีต้นนี้นะอันนี้ไม้ต้นใหญ่ใหญ่นะ อันนี้ไม้เหลืองแดดคือไม้ไม่ไม่เคยเปลี่ยนดินอะไรเลยก็เพิ่งมาให้น้ำนี่แหละนะก็เป็นไม้แบบนี้กิ่งไม่ค่อยสมบูรณ์ค่อนข้างจะประมาณนี้นะกิ่งนะ จะเสียบทั้งหมดสี่สีนะมีปทุมมาแล้วก็ มีเหลือง เหลืองมังกรทองอันนี้เหลืองมังกรทองแล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งจะเป็นกิ่งนี้นะไม่รู้กิ่งอะไรเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าเสียบอะไรนะ อันนี้เสียบไว้นานแล้วนะกิ่งนี้เป็นกิ่งตอเดิมที่เขางอกมาใหม่เป็นไม้ตอที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะผมก็มาตัดเสียบพันเอาไว้ทิ้งทิ้งเอาไว้นั่นแหละ แต่หากขั้นไหนบอกว่าอย่าลองอยากลองเลี้ยงดู เดี๋ยวไม้ต้นใหญ่สี่ร้อยนะต้นนี้เป็นไม้ต้นใหญ่นะสี่ร้อยอยากลองเอาไปเอาไปดูแลเอาก็ก็ ก็ไม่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  ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่า โอกาสรอดรอดเขารอดอยู่แล้วเพราะไม้แข็งแรงแต่ว่าถ้าเราไปเลี้ยงดีนะ กิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมางามได้แล้วก็ทำให้เป็นไม้ที่ที่สวยได้ก็ไปสี่ร้อยพอตามตามตามลักษณะความไม้ตามลักษณะความสมบูรณ์ ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่ช่วยเหลือ ผมส่งพรุ่งนี้วันเสาร์ผมสั่งกล่องไปตั้งแต่วันจันทร์นะเพราะผมไม่มีกล่องผมผมก็สั่งกล่องไปแล้วตั้งแต่วันจันทร์ยังไม่เห็นมาส่งเลย ถ้าวันนี้ไม่มาส่งไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้จะจะผิดหวังได้ส่งไหมเพราะกล่องผมเหลือแค่สามใบเอง สามใบนะสามใบสี่ใบก็ส่งได้อยู่สี่ท่านนี่แหละมีอยู่สี่สี่กล่อง สี่ท่าน ก็ไม้ต้องต้องส่งทั้งหมดพรุ่งนี้ที่ที่ท่านจองไว้ก็หก หกท่านนะก็ห้าท่านหกกล่องนั่นแหละ ก็ ต้องต้องลุ้นว่า ให้เขามาส่งกล่องวันนี้เพราะสั่งไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วปกติสามวันก็มามาส่งแล้วนะก็น่าน่าจะมาส่งวันนี้แหละ จะได้ส่งพรุ่งนี้ พร้อมกันกับที่ที่สั่งเข้ามาใหม่ด้วย ก็ขอบคุณขอบคุณ ทางภาคใต้ด้วยครับผมที่สั่งเข้ามาเมื่อเช้าขอบคุณ คุณป้ามากๆครับผมขอบคุณ จบแต่เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ